ไอ้เขาเรียกว่าฟันกรามอ่ะสองข้างไม่มีเพราะนั้นนะเราก็จะเคี้ยวอาหารแบบคนแก่เออสุขภาพอ่ะชีวิตอ่ะการใช้ชีวิตอ่ะเรื่องการรับประทานอาหารอ่ะมันมันไม่ดีเทียบราคาไม่แน่ใจว่าเอ๊ะโฆษณาอย่างนี้แล้วเออพอถึงคิดเงินจริงอ่ะจะเท่าไหร่ พี่ชื่อณิศราค่ะก่อนหน้านั้นน่ะเออเคยถอนไปข้างหนึ่งแล้วไม่มีฟันกรามเคี้ยวข้าวก็จะเคี้ยวอีกข้างหนึ่งก็ใช้แค่ข้างเดียวเท่านั้นเองแล้วก็บังเอิญว่าเราพื้นฐานฟันน่ะไม่เยอะฟันน้อยมีฟันกรามข้างละซี่ถอนไปแล้วข้างหนึ่งก็จะใช้เคี้ยวแค่ข้างเดียวทีเนี้ยอยู่มาวันดีคืนดีอ่ะฟันกรามข้างที่มันมีอยู่อ่ะข้างเดียวอ่ะมันมันโยกแล้วมันก็เจ็บเจ็บบวมๆมานะหน่วงๆอ่ะมาสักอาทิตย์กว่าก็เลยมาหาหมอหมอก็เลยเลยดูอ่ะเอ็กซเรย์แล้วก็วินิจฉัยว่ามันโยกยังไงก็ต้องถอนก็เลยตัดสินใจถอนพอถอนเสร็จก็ปรึกษาหมอเรื่องทำไอ้รากรากฟันเทียมแล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยก่อนหน้าก็คิดเตรียมเตรียมมานิดนึงแล้วล่ะเพราะว่าก็ไปดูตามตามอินเทอร์เน็ตอ่ะเออก็ดูมาทุกที่เลยดูเยอะแยะเลยหลายๆที่แล้วก็โทรไปถามโทรไปถามหลายๆที่แล้วก็เทียบราคาถามเรื่องราคาเป็นหลักก่อนเพราะว่าตอนที่หาข้อมูลเนี่ยจะไม่แน่ใจว่าเอ๊ะโฆษณาอย่างนี้แล้วเออพอถึงคิดเงินจริงอ่ะจะเท่าไหร่ก็พยายามถามหลายๆที่ถามเยอะถามหลายที่เลยแต่ว่าที่เนี่ยคือใกล้บ้านเราที่สุดแล้วก็ราคาถูกที่สุดถูกกว่าที่อื่นสักประมาณ สามถึงห้าพัน น่ะก็เลยตัดสินใจมาที่นี่แล้วบังเอิญว่าพอขับรถผ่านก็แบบใหญ่อ่ะเออไม่ได้เป็นคลินิกเล็กๆสถานที่ดีนะคะที่นี่ <laughs> โอ้ กว้างใหญ่ไพศาลคือใหญ่กว่าที่อื่นอ่ะเออก็รู้สึกว่าสะอาดสะดวกสถานที่จอดรถก็ดีนะคะมาทุกครั้งก็แบบว่ามาถึงก็จอดสบายเลย <laughs> แล้วน้องก็แบบเรียบร้อยน่ารักดีอ่ะน้องรปภนะขอฝากชมด้วย อ่าแล้วก็สำหรับคุณหมอเนี่ยคุณหมอก็ให้คำแนะนำดีนะต้องทำยังไงขั้นตอนเป็นยังไงแล้วก็ไม่เจ็บนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆอ่ะเราเตรียมใจว่าตอนที่ฉีดยาชาแล้วก็ แล้วก็ถอนฟันอ่ะเราก็เตรียมใจไว้บ้างอ่ะว่ามันต้องเจ็บแต่จริงๆด้วยความที่ว่าอาจจะเป็นเพราะเราเตรียมใจไว้ว่ามันเจ็บมันก็เลยไม่ได้เจ็บเท่ากับที่เราคิดก็คือไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่หรอกทนได้อ่ะคืออาจจะเจ็บแบบเป็นปกติตอนฉีดยาชาแต่ก็ไม่ได้เจ็บแบบจนทนไม่ไหวนะเจ็บนิดหน่อยทนได้สบายเลยแล้วก็ส่วนตอนตอนที่ฝังรากเทียมอะค่ะก็จะจะไม่เจ็บอะไม่รู้สึกอะไรเฉยๆไม่เป็นไรเลยค่ะปกติเลยแล้วก็คิดว่ามันมันมีความจำเป็นมากเลยอะเพราะว่าจริงๆแล้วทุกวันนี้เราไม่มีราก ไอ้เขาเรียกว่าฟันกรามอ่ะสองข้างไม่มีเพราะนั้นนะเราก็จะเคี้ยวอาหารแบบคนแก่เออสุขภาพอ่ะชีวิตอ่ะการใช้ชีวิตอ่ะเรื่องการรับประทานอาหารอ่ะมันมันไม่ดีเออแล้วอันเนี้ยคิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์กับเราในระยะยาวเพราะว่าเราจะได้ใช้ชีวิตการรับประทานอาหารการบดเคี้ยวอาหารเนี่ยจะได้แบบว่าเป็นปกติอ่ะเคี้ยวอาหารที่มันเป็นเป็นเนื้อเป็นหมูเป็นผักอะไรได้อะไรเงี้ยคือโดยส่วนตัวพี่อ่ะพี่จะเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องสุขภาพฟันอยู่แล้วตั้งแต่ต้นแต่เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันยังมีฟันเคี้ยวข้าวอยู่ข้างหนึ่งและอย่างหนึ่งที่พี่อ่ะยังไม่ทำตั้งแต่ต้นครั้งแรกอ่ะเพราะว่าพี่ว่าราคามันแพงราคามันแพงมากแล้วสิ่งที่เรารับรู้ก็คือว่าอย่างน้อยมันต้อง หกเจ็ดหมื่นเลย <laughs> อุ้ยตายฟันซี่หนึ่งต้องหกเจ็ดหมื่นก็มีความรู้สึกแบบชั่งใจอ่ะเออจะทำยังไงดีอ่ะอันนี้ของเราเป็นเกาหลีก็คือ สามหมื่น บวกค่าเอ็กซเรย์อีกประมาณ สี่พัน สามสี่พัน อย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้คือมันเหมือนกับว่ามันมีความจำเป็นละสำหรับพี่อ่ะก็คือว่ามันไม่มีฟันเคี้ยวข้าวเลยแล้วการที่ไม่ทำเนี่ยระยะยาวเนี่ยชีวิตอ่ะมันจะลำบากเวลาที่เราเคี้ยวข้าวแล้วก็คิดว่ามันจะทำให้ฟันเนี่ยที่มีอยู่ทั้งหมดอ่ะล้มแล้วก็เลยตัดสินใจว่าเออยังไงก็คงต้องทำแน่แล้วล่ะแล้วดีกว่าใส่ฟันปลอมอ่ะเคยเคยเห็นที่บ้านคนที่บ้านนะใส่แล้วรู้สึกชีวิตเขาลำบากอ่ะพอเขาไปทำมาใช่ไหมคะเขาใส่อยู่สองสามวันปรากฏว่าตั้งแต่นั้นเขาก็ไม่ใส่เลยคือเขาคงใส่ไม่สบายอ่ะทำมาสองสามรอบก็ไม่ดีทีนี้เราก็เลยแบบว่าทำรากฟันเทียมมันจะได้อยู่กับเราระยะยาวเราคิดว่ามันต้องดีอ่ะเออแล้วเวลาเรารับประทานอาหารเนี่ยมันก็จะทำให้สุขภาพชีวิตอ่ะในการรับประทานอาหารเนี่ยดีขึ้นนะคะจริงๆก็อยากให้ทุกคนเนี่ยดูแลเรื่องสุขภาพฟันนะเพราะว่าฟันเนี่ยมันอยู่กับเราไปจนตายอ่ะเออแล้วมันจะทำให้บุคลิกภาพเนี่ยของเราดีขึ้นด้วยนะคะไม่ต้องโอ้ตายแล้วจะทำยังไงจะทานอาหารก็ทานเนื้อทานหมูอะไรก็ไม่ค่อยได้นะก็ยังไงก็ถ้าจำเป็นมันก็จำเป็นกับชีวิตนะเรื่องทำฟันอ่ะค่ะก็อยากให้มาทำฟันกัน